ใหญ่ก็มี ลูกเล็กก็เยอะ อยู่ต่ำๆเตี้ยๆนะคะเพื่อนๆดูสิคะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยค่ะมะรุมออกเยอะมากๆเลย ออกเยอะเนาะแม่ล้อมดาวถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนจ้า เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สูงๆก็มีโด ต้นใหญ่ ค่ะเยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลยจ้า ว้าวดกมากๆเลยค่ะดกมากๆเลยนะคะดูสิคะเพื่อนๆ มะรุมดกมากใหญ่ก็มี ลูกเล็กก็เยอะ อยู่ต่ำๆเตี้ยๆนะคะเพื่อนๆดูสิคะ ดกมากๆเลยค่ะลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ออกมาเยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆสวย
สวยจังค่ะ
สวยจังเลยจ้า สวยมากๆเลยดูสิคะ ต้นไม่คะ ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะมะรุมดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน้องเอิญเอิญก็มาเดินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆกับคุณยายด้วยนะคะเพื่อนๆ มะรุมดกมากเลยต้นไม่ใหญ่มากค่ะดูสิคะต้นไม่ใหญ่มากแต่ลูกออกดกมากเลยจ้ะเพื่อนๆดูสิคะ ลูกดกมากๆเลยจ้า น้องเอิญเอิญหันมาหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสิคะ น้องเอิญเอิญก็มาดูมะรุมกับคุณยายนะคะแกงส้มอร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆแกงส้มอร่อยมากๆเลยจ้าน้องเอิญเอิญก็ออกมาเดินกับคุณยายเนาะ ค่ะเยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลยจ้า น้องเอิญเอิญหันมาหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสิคะ น้องเอิญเอิญก็มาดูมะรุมกับคุณยายนะคะจ้าดูสิคะดูสิคะเพื่อนๆดกมากๆเลยจ้าถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้ะเนาะดู มะรุมจ้าดูสิคะดูสิคะเพื่อนๆดกมากๆเลยจ้าถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้ะเนาะดู มะรุมเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยค่ะมะรุมออกเยอะมากๆเลย ออกเยอะมากเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่สูงๆก็มีโด ต้นใหญ่ แกงส้มก็อร่อยเนาะ แกงอ่อมก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆจ้า กำลังออกก็มี น้องเอิญเอิญบอกวู้ วู้ มาลุม มาลุมสูง เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สูงๆก็มีโด ต้นใหญ่ ถ้ามาลุมออกเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แกงส้มอร่อยมากๆเลยนะคะ ลูกดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยจ้า แค่นี้ก่อนเนาะจ้า มาลุมจ้ามาลุมนะคะดูสิคะดกมากๆเลยจ้าเพื่อนๆดกมากๆเลยค่ะดูสิคะต้นไม่ใหญ่มากค่ะดูสิคะต้นไม่ใหญ่มากแต่ลูกออกดกมากเลยจ้าเพื่อนๆดูสิคะ ลูกดกมากๆเลยจ้ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะมะรุมดกมากๆดกมากๆนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากนะ ดูสิคะมะรุมดกมากๆดกมากๆนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่มากลูกใหญ่มากนะมะรุมออกเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แกงส้มอร่อยมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ลูกเล็กก็มี เนาะแม่ล้อมดาวถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนจ้า ว้าวดกมากๆเลยค่ะดกมากๆเลยนะคะดูสิคะเพื่อนๆ มาลุมดกมากสวย
สวยจัง
สวยจังเลยจ้า สวยมากๆเลยดูสิคะ ต้นไม่เนาะแม่ล้อมดาวถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนจ้า ใหญ่ก็มี ลูกเล็กก็เยอะ อยู่ต่ำๆเตี้ยๆนะคะเพื่อนๆดูสิแกงส้มอร่อยมากๆเลยจ้าเพื่อนๆแกงส้มอร่อยมากๆเลยจ้าน้องเอิญเอิญก็ออกมาเดินกับคุณยายเนาะ กับคุณยายด้วยนะคะเพื่อนๆมันลุมดกมากเลยจ้าลูกดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยจ้า แค่นี้ก่อนเนาะจ้าแกงส้มอร่อยมากๆเลยจ้าเพื่อนๆแกงส้มอร่อยมากๆเลยจ้าน้องเอิญเอิญก็ออกมาเดินกับคุณยายเนาะ ลูกดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยจ้า แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะกับคุณยายด้วยนะคะเพื่อนๆ มันลุมดกมากเลยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ดกมากๆเลยค่ะลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ออกมาเยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆแกงส้มก็อร่อยเนาะ แกงอ่อมก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆจ้าลูกดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเยอะมากๆเลยจ้า แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ โอ้เสียงน้องเอิญเอิญ มาลุมมาลุมมาลุมดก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 มากๆเลยจ้าดูสิคะดูสิคะเพื่อนๆดกมากๆเลยจ้าถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้ะเนาะดู ดูมาลุม มาลุมจ้ามาลุมนะคะดูสิคะดกมากๆเลยจ้าเพื่อนๆดกมากๆเลยค่ะดูสิคะลูกดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆเลยจ้า แค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะแม่ล้อมดาวถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนจ้า ค่ะ ดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะมาลุมดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน้องเอิญๆก็มาเดินนะ ดกมากๆเลยค่ะลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ออกมาเยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสูงนะคะเพื่อนๆดู ดกมากๆดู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 สิคะ ลูกมาลุมออกเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แกงส้มอร่อยมากๆเลยนะคะ มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แกงส้มก็อร่อยเนาะ แกงอ่อมก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆจ้าดูสิคะดูสิคะเพื่อนๆดกมากๆเลยจ้าถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมเนาะจ้าเนาะดู ดูมาลุม แกงส้มก็อร่อยเนาะ แกงอ่อมก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ เยอะมากๆจ้าเนาะแม่ล้อมดาวถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนจ้า ว้าว ดกมากๆเลยค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มะรุมดกมาก เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สูงๆก็มีโด ต้นใหญ่ ต้นไม่ใหญ่มากค่ะ ดูสิคะ ต้นไม่ใหญ่มาก แต่ลูกออกดกมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิคะ ลูกดกมากๆเลยจ้าเนาะ แม่ล้อมดาวถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนจ้า ว้าว ดกมากๆเลยค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มะรุมดกมาก ถ้ามะรุมออกเยอะ